ผม
แต่ผมไม่เคย
หญ้ากับฟางอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
วัวก็สภาพดีผิวพรรณดีด้วย
นี่ถ้าอยากให้แม่มันอ้วน ไม่อยากให้ลูกมันกินนม ต้องมีเทคนิคให้ เอาของมาทานนมปุ๊บอันนี้ไปกินปุ๊บมันจะหนีเลย
จริง
เอา
เอาอะไรมาทา
เราลองดูสิ
เอาอะไรครับคุณ
ก็เอาปลาร้าน้ำปลาร้าน่ะ
น้ำปลาร้า
ครับมา เช็ดนมอ่ะ
เช็ดสี่เต้าเลยนะ
ลองดู เช็ดเต้าเลยเช็ด อยู่มาอาทิตย์หนึ่งมันไม่กินแล้ว
<laughs>
ก็มันเหม็น
อ๋อ
เอาลองดูเลย
แต่ว่าไม่ได้มีผลเสียอะไรนะคุณตานะ
ครับ
อ๋อเอาน้ำปลาร้านะผู้ชมครับ
น้ำปลาร้าไปถูถูนม
อ๋อ
จมูกมันออกเหลืองๆเรียกวัวพญานาค
ครับผม
ครับ ก็นี่สวนเนี้ย
มีใช่ไหม
มีอยู่2 ตัว
มันมีผลเสียอะไรบ้างวัวพญานาค
โอ้ยอยู่ดีก็มันจะเล่น
เจ้าของบ่อ๋อ
เจ้าของเอง ไปมาไปมาผมบอกให้ขาย
ขายยัง
ขายหมดแล้ว
อ๋อ อันนี้
อยู่ไปมาเพื่อเดี๋ยวก็ไม่สบายอย่างนั้นอย่างนี้
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณตานะ
อันนี้ก็ผมก็บอกว่าให้ขายเอาทิ้งถ้าอยากเลี้ยงไปซื้ออันใหม่เอาจมูกดำๆ
ครับผม
ครับ
ถ้าสีเหลืองนี่ห้ามเลยนะ
ห้ามจมูกเหลืองๆอ่ะ
อ๋อ ไม่ดีนะคุณตา
เขาเรียก นะ
ไม่ดีนะจมูกสีเหลืองนี่
ไม่ดี มันจะเล่นเจ้าของเอง
ครับผมยังไงบ้างครับช่วงนี้คุณตา
ก็สบายดี
สบายดีนะ วันก่อนเห็นวัวสีแดงแป๊ดเลย
เดิน
วัว
ไป
ตัวเล็กไงคุณตานะบรามันตัว เมียตัวนั้นนะ มีแต่คนบอกว่าสวยเลย
เอ๊ะ ไม่เป็นไร มา
ตอนนี้เอาเข้าคอกเรียบร้อยแล้ว
เข้าแล้วก็ไปเจอยาก
อ๋อขยายคอกเรียบร้อยเลย
ขยายมันทางนี้ตอนแรกก็จะขยายไปทางนู้น
แสดงว่าคุณตาเนี่ยให้ความสำคัญเยอะมากเหมือนกันนะ พูดปุ๊บทำปั๊บเลยนะอ๋อ เมื่อก่อนล็อกนี้ล็อกเดียวนะคุณตานะ
ล็อกเดียวพอดีมันแฉะ ให้มันนอนอยู่ฝั่งนู้น
ครับผมขยายไปนิดเดียวเองทำให้วัวสุขภาพดีขึ้นเลยนะคุณตานะ
ครับ มันนอนสะอาดดีเหมือนคนเราแหละ
อ๋อ ครับผม และสโลแกนที่สำคัญนะผู้ชมครับ
ระวัง
เหมือนเดิมนะก็คือ คอกวัวนะครับจะต้องกางมุ้งให้เรียบร้อยนะ ทำแบบนี้มาตลอดนะคุณตานะ โอ้ สวยจริงๆนะผู้ชมครับ รอชมไอ้ตัวเล็ก
โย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 เร็วเร็วเร็ว
นั่นมาแล้วนะตัวเล็กตัวนั้นนะ
เร็ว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 
คุณตาบอกว่ายังไงนะตัวเล็กตัวนี้นะ มีแต่คนอะไรนะ
คนก็ มาชมเชยให้ ขอซื้อ
ขอซื้อนะ
ครับเฮ้ยได้
ตอนนี้เขาตีราคาให้คุณตาเท่าไหร่แล้ว
ช่วงนั้น 8,000
เมื่อกี่เดือนที่แล้วครับคุณตา
เอ๊ะช่วงนั้นก็มาประมาณ2 เดือนเนาะ
เพิ่งได้2 เดือนนะ
ไม่ช่วงนั้นมาก็ ประมาณ5 เดือน4 เดือนนะ4 เดือน นี่มันเข้า5 เดือนแล้ว5 เดือน
ให้ 8,000 บาท แต่ว่าคุณตาไม่ได้ที่คิดว่าจะขายอยู่แล้ว หรือว่ายังไงครับคุณตา
รอก่อน
<laughs> อันนี้คือรอให้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมหรือว่าไง วัวสักกี่ปีถึงจะขายได้สมน้ำสมเนื้อคุณตา
ก็ อันนี้ก็อยู่ประมาณ4 ปีแล้วนี่
ฮะ
4 ปีแล้ว
ลูกกี่ตัวแล้วนี่
ยังไม่เลี้ยงเลยสาว
อ๋อ วัวสาวตอนนี้ท้องยัง
ครับ ยังแต่ขึ้นแล้วแต่ผมไม่ได้ทับ
4 ปีแล้วเหรอตัวนี้
ครับ เออไม่ถึงหรอก ไม่ถึง4 ปี
น่าจะ3
เฮ้ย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 
ตัวเด็ดของคอกนะผู้ชมครับคุณตาผสมมาเท่าไหร่นี่ตัวนี้นี่
ไหน อันนั้น ผสมแท้ ของบ้านนนลีอ่ะ
อ๋อผสมพ่อพันธุ์ตัวเหรอ
ครับ ไม่ได้ผสมเทียม
อ๋อ ทำไมถึงไม่ชอบผสมเทียม
ผสมเทียมแล้วมันไม่ติด
หลายตัวเลยใช่ไหม
ครับ แล้วก็ผสมจริงให้เขา ขนวัวมาทับอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อ เห็นคุณตาบอกว่าตอนเช้ากินหญ้าตอนเย็นกินฟาง
ฟาง
ต้องเสริมหญ้าด้วยไหมครับตอนเย็นหรือว่ายังไง
อันนั้นไงเอาไว้กินตอนเช้า
อ๋อ คุณตา
เยอะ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 
ตั้งแต่ทำแบบนี้นะ มันเป็นยังไงบ้างคอกวัวมันดีขึ้นขนาดไหน
ก็มันนอนก็มันสะอาดดี ครับ
เมื่อก่อนเละเลยใช่ไหมครับ
เละโอ้ย
นอนบนขี้โคลนนะเมื่อก่อนนะ พอคุณตามาขยับตรงนี้นะคุณตานะ แห้งเลยนะคุณตานะ
แห้งแล้ว
ฝั่งนู้นแห้งเลย เมื่อกินเสร็จแล้วเขาพากันไปนอนที่ไหนทีนี้
นอนอยู่นู้นครับ
ทั้ง3ตัวเลย
นอนอยู่นู้น
อ๋อ เหมือนเป็นห้องนอนนะคุณตานะ
<laughs>
เอาขี้ออกเหมือนเดิมไหม
ก็ออกเหมือนเดิม
ทุกวันไหม
ออกทุกวัน
อ๋อ เอาไปใส่ที่ไหนที่นี่
ฉะนั้น นู่นออกไปนู่น
อ๋อไปพักไว้นู้นนะครับผม
เยอะเยอะเยอะ
ไม่น่าเชื่อนะวัวขนาดนี้ตั้ง
เร็วเร็วเร็ว
8,000 แล้วนะคุณตานะ ขนาดว่าวัวถูกนะ
อะไรขึ้นแล้วเลิกขึ้นแล้ว
จริงเหรอครับคุณตา
ครับขึ้นแล้ว
อ๋อ ไปดูที่ไหนมาถึงรู้ว่าขึ้น
ไปอยู่ในเฟซ
ดูในเฟซนะ
ขนาดนี้ 6 เดือนหรือ5 เดือนอยู่ประมาณ 15,000
อ๋อ
ครับในเฟซ
ครับผม
ก็ช่วงนี้พวก อะไรเวียดนามมาซื้อปุ๊บนี้วัวมัน ไม่พอ
อ๋อวัวเริ่มหมดแล้ว
เริ่มหมดตอนนี้ก็พุ่งขึ้นควายยิ่งแพงกว่าวัวอีก
อ๋อ จริงเหรอครับอ๋อ
ครับ
ตอนนี้ชาวบ้านเราหนีได้ข้อมูลกันเองเลยนะในเฟซในอะไรเลยนะ
อันนี้ ขนาดนี้เขาดูแล้ว20,000 กว่าแล้วนี่
ตอนนี้นะ
ครับ
อ๋อขนาดว่าวัวถูกนะคุณตานะ
เริ่มแพงแล้ว
เริ่มแพงแล้วนะ
อันนี้ขนาดนี้ก็ยังประมาณ30,000ครับ
ผู้ชมครับข่าวดีของเกษตรกรแล้ววัวเริ่มมีราคาแล้ว
เริ่มมีแล้วขยับ
แสดงว่าวัวเริ่มหายากขึ้นแล้ว
หายากเวียดนามซื้อไปหมด
อ๋อ แต่ชาวบ้านเราทำไมขายได้ถูกจริงเลยเนาะแปลกจริงๆนะคุณตานะ
ก็ถูกแต่เดี๋ยวนี้พ่อค้าเขามาให้อันนี้นะเขามาขอทุกวันทุกวันผมไม่ขาย
ตัวไหนคุณตา
นี่
เท่าไหร่
เขามาให้20,000ผมไม่เอา
อ๋อ มาขอ 20,000 นะแต่ว่าคุณตาไม่ได้เอา
ครับ ไม่เอา
ในสายตาคุณตาคิดว่าตัวนี้มันต้องเท่าไหร่ ที่พอจะไปกันได้นะ ถึงไหม30,000คุณตา
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะ
ถ้า30,000นะเนี่ย
อ๋อตัวนี้น่าจะประมาณ25,000
ครับ
พอไปได้ใช่ไหมนี่
พอไปได้
อ๋อครับผม มีแค่หญ้ากับฟาง
ครับ
ไม่มีหัวอาหารนะ
ไม่มี
คือบางคนเขาบอกว่าวัวสภาพนี้นะ
กินอาหาร
ใช่ครับคุณตามีคนสงสัยเยอะไหม
สงสัยเยอะคนใครๆมาก็ถามยังไงให้กินหัวอาหาร
<laughs> แล้ว
ไม่คนเราถ้ากินหัวอาหารมันต้องมีกะละมังอะไรฟังไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
กินพวกลำพวกอะไรพวกนี้
ครับผม
แต่ผมไม่เคย
หญ้ากับฟางอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
วัวก็สภาพดีผิวพรรณดีด้วย
นี่ถ้าอยากให้แม่มันอ้วน ไม่อยากให้ลูกมันกินนม ต้องมีเทคนิคให้ เอาของมาทานนมปุ๊บอันนี้ไปกินปุ๊บมันจะหนีเลย
จริง
เอา
เอาอะไรมาทา
ลองดูสิ
เอาอะไรครับคุณ
ก็เอาปลาร้าน้ำปลาร้าน่ะ
น้ำปลาร้า
ครับมา เช็ดนมอ่ะ
อืมเช็ดสี่เต้าเลยนะ
ลองดู ที่เต้าเลยเช็ด
อ่า
อยู่มาอาทิตย์หนึ่งมันไม่กินแล้ว
<laughs>
ก็มันเหม็น
อ๋อ
เอาลองดูเลย
แต่ว่าไม่ได้มีผลเสียอะไรนะคุณตานะ
ครับ
อ๋อเอาน้ำปลาร้านะผู้ชมครับ
น้ำปลาร้าไปถูนม
อ๋อ สูตรโบราณเลยนี่นะ
ก็ถ้าวัว อะไรนะเขาเรียกว่าวัวพญานาค ผมจะไม่ซื้อเลย
วัวพญานาค
ครับ
มันเป็นยังไงคุณตา
ก็จมูกมันจะออกสีเหลือง
จมูกสีเหลือง
ครับตามันจะออกแบบแดงๆอ่ะ
ตาแดงๆนะ
ครับ ถ้าอันไหนที่จมูกมันออกเหลืองๆเรียกวัวพญานาค
ครับผม
ครับ ก็นี่สวนเนี้ย
มีใช่ไหม
มีอยู่2ตัวไว้
มันมีผลเสียอะไรบ้างวัวพญานาค
โอ้ยอยู่ดีก็มันจะเล่น
เจ้าของบ่อ๋อ
เจ้าของเอง ไปมาไปมาผมบอกให้ขาย
ขายยัง
ขายหมดแล้ว
อ๋อ อันนี้
อยู่ไปมาเพื่อเดี๋ยวก็ไม่สบายอย่างนั้นอย่างนี้
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณตานะ
อันนี้ก็ผมก็บอกว่าให้ขายเอาทิ้งถ้าอยากเรียกไปซื้ออันใหม่เอาจมูกดำๆ
ครับผม
ครับ
ถ้าสีเหลืองนี่ห้ามเลยนะ
ห้ามจมูกเหลืองๆอ่ะ
อ๋อ ไม่ดีนะคุณตา
เขาเรียก นะ
ไม่ดีนะจมูกสีเหลืองนี่
ไม่ดี มันจะเล่นเจ้าของเอง
ครับผมไอ้พวกนี้นี่เอาไปออกข้างนอกทุกวันเลยใช่ไหม
ครับออกทุกวันตอนเช้าออกทุกวัน
ทำมากี่ปีแล้วอีแบบนี้
ให้ ก็ทำมาเรื่อยๆนะ
ตลอดเลยใช่ไหมอ๋อ
ครับ เยอะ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 
โอ้เนี่ยมาแล้วผู้ชมครับ
เยอะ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 
ทีเด็ดของคอกนะโอ้ดูแผ่นหลังมันอ๋อ ไม่รู้ว่ามันจะอ้วนยังไงแล้วนะ 8,000 บาทนะ <laughs> ไม่ได้ขายนะผู้ชมครับ วัวสวยๆไม่ได้ไว้ขายนะคุณตานะโอ้ดูหุ่นมันผู้ชมครับ
เออ นี่
อ้วนเลยนะคุณตานะ อ้วนไม่มีที่ติเลยนะ
แต่ว่าอันนี้ก็มันจะหนากว่านี่หนาพวกอัน
ตรงไหนคุณตา
นี่เขาเรียกอะไรนี่
อ๋อแผงคอมันใช่ไหม
แผงคอมันจะ
มันจะย่นนะ
ย่นมันจะหนากว่าอันนี้ดูสิ
ชัดเจนเลยคุณตา
คนไหนก็มาวัวตัวผู้ตัวผู้ผมว่าไม่ใช่
อ๋อเขาบอกว่าวัวตัวผู้ด้วยซ้ำไป
แต่ก็ใครมาก็ว่าวัวตัวผู้เห็นกระดือมันใหญ่ไง
สะดือยาวด้วยนะ
ยาว
ยาวกว่าพี่มันอีกนะ
ครับ มันคนละพัน
โอ้เด็ดจริงๆผู้ชมครับดูสิครับแน่นเอียดเลยนะ โอ้ตุดแน่เลยคุณตานะ
แน่นตุ๊บเลยอ่ะ
สรีระดีนะตัวนี้นะ
แต่ว่ามันใหญ่ ดูไปมันจะ อ่อนจะดีกว่าอันพี่เขานะ
ทำไมครับคุณตา
ก็มันจะหนากว่า
หนังมันเนาะ
ครับหนามันจะแน่นเลย
หนังย่นหนาเลยนะ
นกก็ได้
หุ่นดีแล้วกันนะคุณตานะ
นี่นก
ไม่ผิดพลาดแหละตัวนี้เนี่ย <laughs> เต็มตำราเลยแหละ 8,000 ไม่ขายแล้ว ผมว่าราคาน่าจะไปไกลแล้วนะ ของสวยนะคุณตานะ
ในบ้านก็ไม่เห็นก็โอ้ย ขอโอ้ยไม่ให้ไม่ให้ <laughs> ไม่บ้านก็ห่วง
อ๋อ เสียดายไหมสมมติถ้าขายไปนี่
โอ้ยเสียดาย
แล้วก่อนหน้านี้ที่ขายไปมีเสียดายบ้างไหม
งานส่วนมาก ลูกแรกมันจะเป็นตัวผู้
ครับผม
ผมขายให้บ้านนนลี ครับมันก็ ใหญ่ๆวันนี้นิดหน่อย
ครับผม
ช่วงนั้นมันก็ 25,000 เนาะ
อ๋อวัวมีราคานะ
มันแพง แล้วก็บ้านขาม
ครับผม
มาเห็นเขาขอเปลี่ยน
ทำไม
วัวของผมตัวหนึ่งให้ผมเขาให้ผม2 ตัว
อ๋อ
เลยผมไม่เอา หนักขึ้นรถเลยนะ เขามาขอเปลี่ยนเอา
ครับผม
ไปทำพันธุ์เขา
คุณตาโรยอะไรสีขาวๆนี่
ไหน
นั่นน่ะ
ผมซักฟอกผมเอาไว้ตรงนี้เขากัด
วัวกัดผงซักฟอก
กัดตรงนี้ออกนี่
<laughs> แล้วมันจะเป็นอะไรไหมนี่
ไม่รู้มันเป็นอะไร กัด
อันนี้คือมุ้งรอบเลยคุณตานะ
รอบ
กลางคืนจุดไฟไหม
จุดยากันยุงฝั่งนู้น
จุดยากันยุง
ครับ
ไอ้ตัวนี้นะคุณตานะ
ครับ
ทำไมต้องจุดยากันยุงไว้ตอนเย็นคุณตา
ก็ป้องกันยุงไง
อ๋อ คือมุ้งก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง
ก็ยังไงมันต้องเข้าจนได้แล้วนะข้างบนน่ะ
อ๋อมันมีรูอยู่ข้างบนอยู่นะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจุดมันก็แป๊บเดียวก็ดีขึ้นนะคุณตานะ
ก็อยู่ประมาณ ตี 1ตี 2นั่นแหละ ครับมันจะหมด
ครับผม
ก็อยู่นั้น
วันหนึ่งจุดประมาณสักกี่รอบคุณตา
รอบเดียว
ช่วงหัวค่ำนะ
เวลากลับบ้านเนี่ย1 ทุ่มนี้เราก็เริ่มจุดไว้เลย เพราะว่ายุงมันจะเริ่มมา
ครับผม